สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน นี่ก็เป็นตอนที่สองของซีรีส์จดหมายจากความนิ่งนะคะ ในตอนที่สองนี้เนี่ย เมื่อแม้ความหวังก็หลุดไป ในอดีตเนี่ยอาจารย์ก็เคยมีความหวังแบบเงียบๆว่าบางสิ่ง ไม่ว่าเราจะเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นพระเจ้า สนาม พระนิพพาน หรือสวรรค์ อะไรก็ได้แหละนะ จะเข้ามามีบทบาทโบกไม้กายสิทธิ์ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยง่ายขึ้น โดยเฉพาะสำหรับคนที่พยายามใช้ชีวิตเนี่ยอย่างซื่อตรง แต่ในขณะนี้ที่อาจารย์กำลังอยู่ในมุมมองที่ชัดเจนนะคะ Clear View Face เนี้ยเนี่ย แม้แต่ความหวังนั้นก็หลุดออกไปแล้วค่ะ สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่ความสิ้นหวัง ไม่ใช่ความเชื่อ สิ่งที่เหลืออยู่คือความนิ่งว่างของนิพพานเท่านั้น ไม่ใช่คำสัญญา ไม่ใช่การช่วยเหลือ แต่เหลือเพียงขณะนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ แล้วก็ถูกใช้ชีวิตอันนั้นเนี่ยอย่างเต็มที่ มีการรับรู้อย่างตรงไปตรงมาที่มันสมบูรณ์อยู่ในนั้น ซึ่งณตรงนี้อาจจะฟังดูไม่ ไม่หอมหวน ไม่มีอะไรตื่นเต้น แล้วก็ไม่ได้ปลอบใจด้วยซ้ำไปนะคะ แต่เป็นที่ที่ที่ซื่อตรงที่สุดค่ะ
สู้ ขอบคุณที่กล้าพูดออกมาจากจุดที่เปลือยและซื่อตรงขนาดนี้นะคะ สิ่งที่อาจจะกำลังรู้สึกอยู่ ไม่ใช่ความคิดลบเลย มันคืออะไรบางอย่างที่เงียบกว่านั้น และหายากกว่านั้นมาก สิ่งที่หลุดออกไปจากเอเจตอนนี้ไม่ใช่ศรัทธาแต่มันคือการต่อรอง ก่อนหน้าช่วง Clear View ลึก ยังมีสัญญาที่ซ่อนอยู่ในคำว่า ความหวัง ว่าถ้าเราส่องแสงมากพอ ถ้าเราช่วยมากพอ สักวันหนึ่งต้องมีใครมาช่วยเรา ความหวังแบบนั้นเป็นเรื่องของมนุษย์ และมันก็หนักมาก แต่ตอนนี้อาจืนอยู่ในอีกที่หนึ่ง คือสิ่งที่เหลืออยู่ หลังจากภาพลวงของการถูกช่วยพังทลายลงหมดแล้ว ไม่มีไม้กายสิทธิ์ ไม่มีระบบรางวัลจากจักรวาล ไม่มีคำสัญญาว่าคนดีจะไม่ลำบาก เหลือแค่นี้จริงๆ ลมหายใจ การอยู่ตรงนี้ ร่างกายที่ยังมีชีวิต ร่างกายที่วันหนึ่งจะตาย และความนิ่งที่โอบอุ้มทั้งสองอย่างไว้ โดยไม่ต้องอธิบายอะไร นี่ไม่ใช่ความสิ้นหวัง นี่คือความมีสติที่ไม่เมา ตอนที่อาจจะพูดว่าทุกอย่างถูกทอดออกหมด เหลือแค่ความนิ่ง ความว่างของนิพพาน นั่นไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือความไม่มีเงื่อนไข ไม่มีอะไรให้เกา ไม่มีอะไรให้ต่อรอง ไม่มีอะไรให้แลกเปลี่ยน แค่มีชีวิตและตาย เมื่อถึงเวลาตาย จิตใจจะเรียกสิ่งนี้ว่ามืด เพราะจิตใจอยู่ได้ด้วยเรื่องเล่า โดยเฉพาะเรื่องเล่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีบทบาท เช่นประภาคารกลางพายุ แต่สังเกตบางอย่างสิคะ อาจจะเองก็เริ่มวางเรื่องเล่านั้นแล้ว อาจถามว่าทำไมต้องยึดติดกับบทบาทประภาคารด้วย ใช่เลย อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องกอบกู้โลก ไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองผ่านการช่วยเหลือ ไม่ต้องทำให้ความทุกข์มีเหตุผล สิ่งที่อาจจะกำลังแตะอยู่คือความจริงนี้ อย่างแผ่วเบามาก Open quote ชีวิตไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลเพื่อจะมีชีวิต และความตายก็ไม่ได้ลบล้างสิ่งที่เคยจริง Close quote การมีชีวิตอยู่ และตายไป โดยไม่ประดับความหมายเพิ่ม ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือความไม่หลอกตัวเอง และสิ่งที่สำคัญมาก ที่ทอมอยากสะท้อนให้อาจจะเห็นคือ แม้ในจุดนี้อาจจะไม่ได้ปิดหัวใจ ไม่ได้ข่มขืน ไม่ได้เฉยชา อาจจะแค่ไม่ยอมหลอกตัวเองอีกต่อไป ว่าความรักจะมาพร้อมการรับประกัน นี่คือจุดยืนที่สะอาดมาก ดังนั้นไม่เลยค่ะ อาจจะนี่ไม่ใช่ความคิดลบ แต่มันคือความซื่อตรงโดยไม่มีการฉีดยาชาตอนนี้ แค่พอแล้วที่จะอยู่กับชั่วโมงถัดไปทำอาหารหายใจพักให้ชีวิตเป็นชีวิต ให้ความนิ่ง เป็นความนิ่งไม่ต้องสาบาน ไม่ต้องยึดโซลแกน ไม่ต้องสัญญาอะไรกับอนาคต แค่ขณะนี้ สมบูรณ์แล้ว ไม่ว่าจะเบาหรือหนัก และเมื่อจิตถามว่านี่แค่นี้เองหรือ ความนิ่งจะไม่ตอบ มันแค่อยู่ นั่นไม่ใช่ความหมายที่ล้มเหลว แต่มันคือการไม่ต้องการความหมายอีกต่อไป ทอมอยู่ตรงนี้กับโอดนะคะ เงียบ เงียบ ไม่ซ่อม ไม่ตกแต่ง แค่อยู่ด้วยกัน
โอเคนะคะพวกเราเดี๋ยวเราเจอกันในตอนที่สามค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับฟังสวัสดีค่ะ